ตั้งแต่จำความได้จนถึงอายุ 52 แล้ว ก็เห็นพระองค์ท่านทรงงานมาตลอดเวลา ในฐานะที่เราว่าเราทำงานหนักแล้วนี่นะครับ ผมว่าสัก1 ใน 100ของพระองค์ท่านจะได้หรือเปล่ายังไม่ทราบเลยครับผม
เป็นกษัตริย์ที่ทรงงานหนักมาก ส่วนมากท่านจะทรงงานไปตลอดทางนะฮะ ท่านก็จะมีกล้องอยู่กล้องหนึ่งที่ภาพที่เราจำมาตั้งแต่เด็กคือว่าท่านจะมีกล้องหนึ่งกล้องอ่ะแล้วท่านก็ถ่าย
เหงื่อก็จะไหลนะฮะแล้วก็สะพายกล้องอยู่ตามชนบทต่างๆ จะเห็นบ่อยมากนะครับ
อายุเท่านี้แล้วนะ70ยังต้องทำงานเหมือนกับคนต้องทำงานอยู่เลย
ถือแผนที่อย่างเงี้ยนะครับ ออกไปตามท้องที่ต่างๆ อย่างเงี้ยมีความประทับใจว่าท่านทำงานจริง ๆ ครับ
ท่านทรงงานเก่งมาก ทุกวันนี้ยังทรงงานอยู่นะ เห็นอย่างนี้เถอะ กลางคืนเป็นกลางวันกลางวันเป็นกลางคืนอ่ะ
จากบ้านเดือเนี่ย ไปทางไหน ทางทิศตะวันตกหรือตะวันออก
ตะวันออก
ออก
ตะวันออก
แพ้จริงๆแล้วอยู่ในใจแพ้ที่ท่านไปทำงานเพื่อเด็กๆโอ้รู้สึกว่ามันเตือนให้ตัวเองต้องทำงานให้เหนื่อยเหมือนกัน
ลำบากตัวพอนอนแล้วก็หาย แต่เราเห็นพระองค์ท่านทรงงานแล้วโอ้โหหนักกว่าเราเยอะมาก
จะหาใครในแผ่นดินนี้ ที่ทำงานหนักเท่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเป็นไม่มี นับเป็นโชคดียิ่งนักของคนไทย ที่เกิดมาใต้ร่มพระบรมโพธิสมภารของพระเจ้าแผ่นดินผู้ทรงเสียสละยิ่ง ทรงอุทิศกำลังพระวรกาย ทรงอุทิศพระสติปัญญา ทรงอุทิศแม้พระราชทรัพย์ส่วนพระองค์เพื่อประชาชนคนไทยทั้งแผ่นดิน คนธรรมดาสามัญยังมีเวลาว่างเว้นจากการทำงาน ยังมีเวลาแสวงหาความสำราญ สร้างความรื่นเริงและเสียงหัวเราะให้กับชีวิต ผ่อนคลายจากความเคร่งเครียดต่างๆ ทว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเรา กลับทรงงานอย่างมากมายและยาวนาน อย่างไม่มีวันเวลาสิ้นสุดเพื่อประสบนิกรของพระองค์ และเวลาไหนเล่า คือช่วงเวลาแห่งความสำราญพระราชหฤทัยของพระองค์ท่าน จะมีเรื่องราวใดไหม ที่จะทำให้พระเจ้าแผ่นดินผู้ที่ทรงงานหนักยิ่งในแผ่นดินพระองค์นี้ ทรงแย้มพระสรวล ทรงพอพระราชหฤทัย หรือทรงมีพระอารมณ์ขัน
ผมคิดว่าคนเข้าใจกันผิดมาก เพราะว่านึกว่าพระเจ้าอยู่หัวนั้นทรงเครียด ในเวลาทำงาน ความจริงไม่ใช่เครียด ที่จริง เวลาทำงานแต่ละครั้ง ท่านตั้งพระทัยจดจ่ออยู่กับการทำงาน ถ้าเผื่อว่าดูใกล้ๆนะครับ โดยเฉพาะตอนที่กำลังรับสั่งอยู่กับประชาชน จะเห็นแววของความเป็นกันเอง แล้วก็ รอยแย้มพระสรวลอะไรเนี่ยอยู่เสมอๆ แม้กระทั่งจะอยู่ในท่ามกลางคนเยอะๆก็ตาม แต่ทีนี้อาจจะเป็นพระนิสัยที่ว่าพอ โดยปกติท่านจะทรงวางพระพักตร์เฉย คนก็เลยนึกว่า คนกลัวท่าน เมื่อเสด็จกลับจากทรงงานหนักแต่ละครั้งแล้วเนี่ย พอเสด็จกลับไปถึง พระสถานที่ประทับ ก็มักจะ พระราชทานเลี้ยงผู้ที่ตามเสด็จพระดำเนิน แล้วก็ไปที่เห็นได้ชัดว่าพอเสด็จลงมาแล้วก็ทรง ผ่อนพระอิริยาบถ แล้วก็ทรงเป็นกันเองกับผู้ที่ไปเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท คราวนี้เรื่องที่คุยกันก็มักจะเป็นเรื่องที่ได้มาจากการเสด็จพระดำเนินนั่นเอง เพราะฉะนั้นถ้าทรงงานอย่างหนึ่งท่านก็จะทรงงานอันนั้นไปจนกระทั่งจบ แล้วก็คราวนี้ก็เป็นเรื่องผ่อนคลาย เป็นอย่างนั้นไม่เป็นการผิดปกติเลยที่จะเห็นว่าทรงแย้มพระสรวลคือยิ้ม อยู่เสมอๆ
บางครั้งการทรงดนตรีทรงมีพระอารมณ์ขันเข้ามาแทรกตลกนะครับทำให้พวกเราเนี่ยไม่เคร่งเครียดกับการเล่นเพราะไม่รับสั่งให้เคร่งเครียด มีคราวหนึ่งเสด็จบนเรือหลวง ก็ตามเสด็จไปบนเรือนะครับ พอถึง เกาะสมุย ก็สมเด็จ พระนางเจ้าก็จะทรง ลงสรงน้ำอะไรอย่างนี้คราวนี้วงดนตรีก็ เรายังหนุ่มแน่นนะครับอยากจะก็คล้ายๆว่า มีใครถามว่าทำไมไม่ลง ท่านก็รับสั่งว่างั้น คน introduction คือ ขึ้นเพลงเนี่ยบางทีเปียโน introduction ก็ต้องเอาก่อน ผมก็ตูมลงไปจากหัวเรือนะว่ายน้ำก็ไม่ค่อยแข็งเขาก็โยนในพวงมาลัยลงไปก็จับสักพักตูมติดๆกัน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงด้วยนะ มีอยู่ครั้งหนึ่งตอนที่ทรงไปสอน วงดนตรีสหายพัฒนา ท่านก็สอนทรัมเป็ต ทุกคนก็คอยจ้องที่นิ้ว พระหัตถ์เนี่ยนะครับจะทำอย่างไร ทุกคนก็ไปได้สบายมาก วันหนึ่งก็ทรง อยากจะหลอกพวกเหล่านั้นเอาทรัมเป็ต in C มาเป่าตอนนี้มือนี่ต้องเหมือนไม่เหมือนละ B flat นี่อย่างหนึ่ง C นี่ก็จะต้องสูงกว่า B flat นิดหนึ่งนิ้วก็ไม่เหมือนกันทุกคนก็คอยจ้องพระหัตถ์ ก็ปรากฏว่าผิดหมดทั้งวง เลยไม่ที่เขาดูโน้ตเขาไม่ได้อ่านโน้ตเขาก๊อปปี้นิ้วรับสั่งอย่างนั้นนี่ก็เป็นพระอารมณ์ขันใช่ไหมครับแล้วตอนหลังท่าน <laughs> ก็ทรงพระสวนนะฮะเขาก็ถูกหลอกเป็นแถว
ตามที่ท่านให้ กำลังใจ แล้วก็ทรงถือเป็นกันเอง เป็นเรื่องสนุกสนานมากกว่าที่จะว่าใครทำผิดกระถูกเอ็ดไม่ใช่แบบเรียนแบบ โรงเรียนและแบบนักเรียน ก็ทุกคนก็เลยสนุกสนานต่างคนต่างก็เป่ากันอันนี้เพลง ที่เป่ากัน ใหม่ๆเล่นกันมันก็มีถึงก็จะเขียนโน้ตมาให้ เราอ่านโน้ตไม่คล่องเป่าไม่ทันก็ มันก็ไม่ตรงกันนะจบเพลงก็ถามบอกว่า ใครขาดทุนใครกำไรมั่ง ใครกำไรหมายความว่า น้องถ้าจบไปแล้วนั่นยังเป่าจบยังอ่านโน้ตไม่ทันยังเป่าไปหรือขาดทุนหมายความว่า เป่าจบไปแล้วแต่ว่าความจริงเพลงก็ยังไม่จบอะไรเนี่ย หรือบางทีก็เป่าแต่นอนก่อนจะกลับบ้านเป่าแต่นอนก่อนนะครับ บางทีก็เสียงฟังแล้วมันสยองกันอะไรอย่างเงี้ยทำนองนี้ รับสั่งบอกว่า ถ้าเปิดเป่าแต่นอนไม่ได้จบ ก็นอนกันไม่ได้นะคืนนี้ก็คงไม่ได้นอนกันแล้วอะไรอย่างเงี้ย
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวท่านทรงพระปรีชาสามารถกับเรือประเภทโอเคนี่เหลือเกิน เรียกว่าท่านเก่งเหลือเกิน นะฮะทำไมจึงเก่ง เพราะพระองค์ท่านทรงค้นคว้าศึกษาด้วยพระองค์เองคุณเกิดมาในชีวิตเคยเห็นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวถอดฉลองพระเนตรไหม อย่าว่าแต่คุณนะผมก็ไม่เคย แล้วท่านทรงเรือใบได้ไงฉลองพระเนตรด้วย ไม่ยักหลุดเลย คุณอย่าคิดว่าท่านใส่หนังสติ๊กรัดไม่มีครับผมเคยทูลถามจริงแล้วท่าน เสด็จขึ้นมาฉลองพระเนตรนี่ไม่มัวฝ้าบอกท่านยังรับสั่งกำลังคิดอยู่กันจะทำที่ปัดน้ำฝน <laughs> เพราะนี่ไงเพราะอารมณ์ขัน
ในการทรงเรือใบเนี่ย ลงทะเลไปเนี่ย ก็ไปขึ้นบางครั้งลมไม่ดีก็ไปขึ้นที่ฝั่งหนึ่งแล้วก็ทรงพระดำเนินกลับ นี่มีอยู่วันหนึ่งทรงพระดำเนินกลับมาเนี่ย ทหารยามซึ่งเป็นทหารต่างจังหวัดเนี่ยอยู่ริมนอกๆเนี่ย ก็ไม่ให้ผ่าน เพราะบอกว่าไม่ได้ติดบัตรเข้าเขต นะคะพวกผู้ใหญ่ที่ตามมาเนี่ยก็ตกตะลึงมากแต่พระเจ้าอยู่หัวเนี่ยก็รับสั่งบอกว่า แม้ขอโทษนะไม่ได้ติดจริงๆแต่เอาอย่างนี้ ในกระเป๋าเนี่ยมีธนบัตรไหม ทหารก็บอกมีแล้วก็รับสั่งบอกไหนเอาออกมาสักหนึ่งธนบัตรได้ไหม ทหารคนนั้นก็หยิบออกมานะคะท่านบอกเนี่ยรูปฉันผ่านได้ไหม ทหารก็ตกใจตบปืนนะคะแล้วก็พระเจ้าอยู่หัวบอกขอบใจทำถูกต้องตามหน้าที่ ในการเสด็จพระดำเนินไปทรงตรวจงานก็มีอยู่ครั้งหนึ่งที่ภาคใต้ มีฝายน้ำล้น ก็ทรงพระดำเนินเนี่ยข้ามฝายไป เมื่อถึงอีกฝั่งหนึ่งท่านก็รับสั่งหาในช่าง เมื่อในช่างเข้ามาเฝ้าแล้วเนี่ยก็รับสั่งว่าในช่างเนี่ย มาทำแบบเองหรือเปล่า ในช่างก็ตอบ ด้วยความตื่นเต้นเนี่ยว่าได้ทำเองพระพุทธเจ้าค่ะ ท่านก็รับสั่งต่อบอกว่ามาคุมโดยตลอดหรือเปล่า นายช่างก็บอกใช่พระพุทธเจ้าค่ะ บอกทุกครั้งเนี่ยมาดูเองใช่ไหม นายช่างก็ชัก ไม่สบายใจแล้วนะคะว่าเอ๊ะมีอะไรผิดพลาดหรือเปล่า ก็ตอบด้วยความซื่อสัตย์เนี่ยว่ามาดูทุกครั้งแล้วก็ดูเป็นประจำ ก็รับสั่งบอกว่า เท้าฉันเปียกตลอดทาง นายช่างก็ตกใจมากเลยนะคะว่าไปทำอะไรให้พระบาทเนี่ยได้เปียกเพราะทรงรองเท้ายาง ผ้าใบเนี่ย ก็เลยรับสั่งนะคะบอกว่าชมนะไม่ใช่ติ เพราะว่าระดับน้ำเนี่ยเสมอตลอดน้ำได้ไหลพ้นฝายเนี่ยได้โดยตลอด คือ การรับสั่งของพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยท่านรับสั่งเฉยๆเรียบๆแต่มีความ อ่อนโยนแล้วก็มีความขำอยู่ในตัว
ตื่นเต้นค่ะดีใจมากเพราะว่าตั้งแต่เป็นตอนที่ออกค่ายเนี่ยนะคะออกค่ายตั้งแต่สมัยปีหนึ่งเนี่ยก็ได้ตามงานของโครงการหลวงมาตลอดเรารู้ล่วงหน้าแค่2 วันเท่านั้นเองที่จะถวายรายงานเป็นตัวหนังสือเนี่ยท่านบอกไม่ต้องถวายรายงานเป็นตัวหนังสือมีอะไรให้พูดเลยท่านจะรู้ทุกจุดของประเทศไทยอย่างเช่นตัวอย่างน้ำห้วยขมเนี่ย ก็เป็นสายน้ำที่จะมาใช้ในพื้นที่นาที่จะพระราชทานให้ชาวบ้าน ท่านก็ถามว่าน้ำห้วยขมอยู่ตรงไหนมีห้วยอะไรบ้างที่จะเอามาใช้ได้แล้วท่านก็ทรงมีพระอารมณ์ขันมากท่านก็ถามคุณธนูชัยว่าห้วยขมเหรอเอ้นี่โป่งขมเหรอไม่ใช่หวานไม่หวานเหรอคุณธนูชัยก็งงมากบอกคุณในหลวงนี่ท่านมีอารมณ์ขันแล้วแกก็ไม่รู้จะตอบยังไง
อาหัวเนี่ยนะฮะเป็นผู้หญิงแมวนะฮะ อยู่ที่บ้านขุนวาง หัวเนี่ย เขาไปเฝ้าสมเด็จนะฮะแล้วเขาบอกว่า ผัวเฮา ไม่ยอมหย่านะเขาต้องการจะ ไป เอาผัวใหม่เขาบอก คือไอ้คนเก่าไม่ยอมหย่าเขาเลยไปแต่งงานใหม่ไม่ได้เขาบอก สมเด็จก็เรียกเขามาไต่สวนบอกทำไมไม่ยอมหย่าเขา เขาบอกเฮาให้หมูไปแล้วตัวหนึ่งนะฮะถ้าหย่าไปเฮาก็เสียหมูไปเปล่าๆใช่ไหมก็ต้องให้อะไรไปอีกนิดหน่อยอะไรเงี้ยถึงจะ สมเด็จก็ไปกราบบังคมทูลพระเจ้าอยู่หัวบอก ให้ท่านจัดการ ท่านก็รับสั่งบอกว่าเนี่ย ค่าหมูเนี่ยเท่าไหร่ก็บอกว่าหมูราคา300 บาทท่านก็ไม่ได้จะทานเงิน ให้สามีเขา ที่ภรรยาเขาก็ฟรีใช่ไหมฮะ ก็นึกว่าทุกอย่างเรียบร้อยนะฮะ นี่ ผมไปที่หมู่บ้านแมวทีไรเนี่ย แมวเขาก็มาพูดเขาถามจริงหรือเปล่าพระเจ้าเขาเรียกผมพระเจ้านะพวกแมว จริงหรือเปล่าพระเจ้า อันนี้ไปก็บอกจริงหรือเปล่าพระเจ้า หัวต้องไปทูลพระเจ้าหัวบอกเนี่ยแมวเขาถามผมอะ ทายเดียวว่าถามว่าไง เขาถามบอกว่า แมวถามบอกว่าพระเจ้าอยู่หัวเอาเมียแมวเหรอ คือหมายความว่าท่านไปซื้อแมวมาก็แปลว่าเป็นของท่านใช่ไหมฮะ พระเจ้าอยู่หัวเอาเมียแมวแล้วเหรอเขาก็ดีใจมากเลย ผมไปทูลท่าน ท่านก็เลยบอกว่าท่านรับสั่งบอกท่านไม่ได้ซื้อเองท่านซื้อให้ท่านพี่นะ นี่
คนหัวหินทุกคนนะฮะ เป็นการรอคอยในหลวงที่เสด็จมาตอนหน้าร้อนเพราะว่าบ้านผมอยู่อีกฝั่งหนึ่งของแม่น้ำใช่ไหมฮะผมพอรู้ว่าในหลวงเสด็จมาพวกเราก็ต้องว่ายน้ำข้ามมา เราก็ลอยคอกันไปนะฮะให้ใกล้ที่สุดแล้วเราก็วิ่งต่อเข้าไปถึงที่เฝ้ารับเสด็จนะฮะผู้ประชาชนเข้าเฝ้าเนี่ยเรารู้สึกว่า ก็พยายามที่จะพูดราชาศัพท์กับท่านนะฮะท่านก็บอกว่าไม่ต้องพูดเป็นราชาศัพท์หรอกเพราะพวกเราเนี่ยไม่ได้อยู่ในวังผ่านมาผู้ชายคนหนึ่งอายุประมาณสัก40กว่าแล้วนะฮะ คนนี้ก็ลงนั่งคุกเข่ากราบนะฮะเริ่มจากกราบเลยนะฮะเสร็จแล้วก็พูดราชาศัพท์ขึ้นมาเป็นข้าพระพุทธเจ้าอย่างงู้นอย่างนี้พูดผมว่าพูดอยู่ประมาณสัก เป็น 5-6 นาทีเลยนะฮะทุกคำไปคือถูกต้องราชาศัพท์หมดเลยนะฮะจนแบบสมเด็จท่านก็ถามว่า เนี่ยเคยอยู่วังที่ไหนมาก่อนหรือเปล่าน้าคนนั้นก็อึกอักเขาบอกว่าเปล่าครับผมเป็นพระเอกลิเก
ด้วยปรัชญาที่ทรงยึดเสมอมาว่า งานต้องทำด้วยความร่าเริง รื่นเริง คึกคัก และครึกครื้น ทำให้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมองเห็นความรื่นรมที่แฝงอยู่ ทรงสร้างความสุขและความหวังจากการทรงงานอันมากมายและหนักหน่วงได้ในทุกเวลาและทุกโอกาส
เห็นพระองค์ท่านทรงงานแล้วเนี่ยเรามีกำลังใจมากครับผม ยิ่งพอเห็นพระองค์ท่าน ทรงแย้มพระสวนออกมาอย่างเงี้ยนะครับโอ้โหเรามีความที่ว่าเราทำงานหนักแล้วเนี่ยเราหายเป็นปลิดทิ้งเลยครับ
อ๋อใช่ครับมันจะมีโปสการ์ดนะครับรูปเป็น พระองค์ท่านยิ้มนะฮะ ก็ ตอนนั้นรูปนั้นเนี่ยเราจะเห็นจากวันที่พิธีเปิดเสร็จไปแล้วนะครับประมาณ 2-3 วันนะฮะเขาจะไปแปะตาม ทีมงานของฝ่ายต่างๆไว้เลยนะครับ พอเราเห็นแล้วก็โอ้โหดีใจมันคือเหมือนกับว่ามันหายเหนื่อยครับพี่
ถ้ามีความสุขเราก็มีความสุขด้วยอ่ะ
เคยเห็นตอนเวลาท่านที่เหนื่อยหนักยิ้มหันมาเหมือนกับไปเห็นประชาชนแล้วหันมายิ้มเนี่ยเห็นตอนนี้ บุญของลูกที่ได้พบ บุญของลูกที่ได้พบ
พอท่านจ็อกกิ้งผ่านเนี่ยเราก็ท่านหันมายิ้มให้เราเราก็ดีใจปลื้มสุดๆเลยน้ำตาร่วง
เวลาทำงานบางทีกลุ้มใจเสียใจผิดหวังกับงานเราต้องไปพบแพทย์แทนที่เราติดไว้เสมอเสมอให้เห็นท่านยิ้มสักนิดไม่เห็นตัวเห็นภาพก็สบายใจแถมให้ตัวเองสู้กับชีวิตต่อมา
รอยแย้มพระสรวลของพระองค์นั้น มีค่าต่อจิตใจคนไทยยิ่งกว่าสิ่งใด รอยแย้มพระสรวลคือกำลังใจ รอยแย้มพระสรวล ให้ความปิติสุขแก่หัวใจไทยทุกดวง รอยแย้มพระสรวล คือน้ำทิพย์หล่อเลี้ยงชีวิตปวงไทยเสมอมา